เช้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง จังหวัดเชียงใหม่ นายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นางดวงจิตปรัชกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ นำพุทธศาสนิกชน ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระสงฆ์ สิบเก้า รูป เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพระเทพปริยัติ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมีส่วนราชการ พุทธศาสนิกชน เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง เพื่อสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณี และส่งเสริมให้ประชาชน ร่วมกิจกรรม เผยแผ่พระพุทธศาสนา ถวายเป็นพุทธบูชา ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า วันวิสาขบูชา หรือวันวิสาขปูรณมีบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเป็นวันสำคัญสากลของโลก ตามมติสมัชชาสหประชาชาติ เป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุด ในพระพุทธศาสนาสามเหตุการณ์ คือการประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทั้งสามเหตุการณ์เกิดในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ ต่างปีกัน ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่ง สมควรที่พุทธศาสนิกชนจะเจริญพุทธานุสติ รำลึกถึงพระอธิคุณ และปฏิบัติถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า